วันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธแล้วใช่ไหมครับ ว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็น ในชีวิตของมนุษย์ไปแล้ว ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ นะฮะไม่ว่าจะ อาชีพอะไรหรือเชื้อชาติไหนครับทุกคนก็ต้องใช้ โทรศัพท์มือถือกันไปทั่วทั้งโลกแล้วครับ แน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือค่าใช้จ่ายครับไม่ว่าจะเป็นค่าโทร ค่าอินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับแล้วนี้คุณคิดว่าคุณจ่าย ค่าบริการเหล่านี้เดือนละเท่าไหร่ครับ บางคนก็จ่ายเดือนหนึ่งสามร้อยห้าร้อย นะครับหรือเดือนละเป็นพันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า ความจำเป็นของแต่ละบุคคลนะครับถ้าจะให้ทุกคนเลือก นะว่าจะจ่ายเท่าไหร่ คุณคิดว่า คุณอยากจะจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือในในราคาแพงหรือราคาถูกครับ ไม่น่าถามใช่ไหมครับ แน่นอนครับทุกคนก็อยากจะจ่ายโทรศัพท์มือถือในราคาถูกทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีใครอยากจ่ายในราคาแพงอะใช่ไหมฮะ ทำยังไงครับที่เราจะสามารถจ่ายมือถือในราคาถูกได้ครับเราก็ต้องมาค้นหาไงฮะวิธีการนะครับที่จะใช้โทรศัพท์มือถือในราคาประหยัดอะ แล้วมันจะประหยัดเท่าไหร่ถึงเรียกว่าประหยัดครับใช้ฟรีเลยเป็นไง ถ้าเราได้ใช้โทรศัพท์มือถือฟรีเลยเนี่ยดีไหมครับประหยัดถึงขั้นฟรีเลยนะผมว่าทุกคนก็ สนใจจริงไหมครับแน่นอนครับอยู่ๆจะใช้ฟรีคงเป็นไปได้ครับมันต้องมีระบบหรือมีซอฟต์แวร์ครับที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยครับได้ใช้มือถือในราคาประหยัดหรือใช้มือถือฟรีนั่นเอง นะครับและ บริษัทของเราครับ Top Up to Rich ครับ เราเป็นบริษัทที่เป็นผู้คิดค้นนะครับนวัตกรรมนะฮะ และเราได้พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาตัวหนึ่งครับชื่อว่าระบบ ไอ ที เอส ครับ หรือ ไอ ที เอส Technology นั่นเองครับย่อมาจาก Intelligent Top Up System ครับ ซึ่งเจ้า ไอ ที เอส เนี่ยแหละครับ มันคือซอฟต์แวร์นะครับที่จะใช้ในการสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องฐานข้อมูลขนาดใหญ่แล้วเป็นไงบ้างครับหลายคนอาจจะงงนะครับมันคืออะไรนะครับแต่ถ้าพูดคำว่า Big Data นะครับทุกคนก็พอจะนึกภาพออกครับบริษัทไหนนะครับที่เขามีฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data นะครับบริษัทนั้นรวยแน่นอนครับ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับทำอย่างไรครับที่พวกเราในฐานะที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของใน Big Data หรือฐานข้อมูลขนาดใหญ่ มันก็จะต้องมีเครื่องมือใช่ไหมครับเครื่องนี้เครื่องมือที่ผมพูดถึงก็คือตัวซอฟต์แวร์ก็คือระบบ ไอ ที เอส นี่เองนะครับและเจ้า ไอ ที เอส เนี่ยนะครับมันมีคุณสมบัติก็คือมันสามารถที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือนะครับ ของพวกเราเนี่ยที่เราถืออยู่ในมือกันทุกคนนี่แหละครับ สามารถที่จะกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ นะครับแล้วก็ต่อยอดนะครับทำเป็นธุรกิจนะที่เป็นตัวของคุณเองได้เลยครับบนฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่คุณได้สร้างขึ้นนั่นเองครับ ผมก็ จะยกตัวอย่างของธุรกิจหนึ่งนะครับที่ สร้างประโยชน์หรือสร้างความร่ำรวยจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ซึ่งพวกเราทุกคนก็คงจะรู้จักกับบริษัทนี้ดีนะครับนะฮะบริษัทก็คือบริษัท ไลน์ ครับ วันนี้ทุกคน เล่นไลน์กันนะครับ ไลน์เนี่ยครับเขาเป็นธุรกิจที่สร้าง รายได้หรือผลกำไรจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ครับ นะฮะปัจจุบันนะครับ แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับโอ้เล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยฮะ คนไทยนะครับปัจจุบันนี้นะครับเล่น ไลน์ กันประเภท แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ครับของคนทั้งประเทศนะฮะลองคิดดูแล้วครับ อยู่ๆ ไลน์ ก็มาประกาศครับว่า ไลน์ มี ผลกำไรปีหนึ่งนับหมื่นหมื่นล้าน หลายคนก็งงสิครับว่าเอ้า ไลน์ เอากำไรไปจากไหนอ่ะเราไม่เคยเสียเงินให้ ไลน์ เลยแม้แต่บาทเดียวอ่ะ ไลน์ ก็ เอาแอปมาให้เราโหลดเล่นฟรีนี่นี่แหละครับคนฉลาดเขารู้วิธีการหาเงินครับ ไลน์ สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาครับ นะและก็มาให้พวกเราเนี่ยโหลดเล่นฟรีครับ นะเพราะแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยเอาไว้สำหรับเรามาแชทคุยกันจริงไหมครับอ่านะครับพอเราโหลดมาปุ๊บเราก็ต้องลงทะเบียนครับทันทีที่เราลงทะเบียนนั่นแหละครับคือการที่เรามอบฐานข้อมูลหรือข้อมูลส่วนตัวของเราให้กับบริษัท ไลน์ ไปเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อ ไลน์ รวบรวมรายชื่อนะครับฐานข้อมูลขนาดใหญ่ได้แล้ว ไลน์ ก็เอาพวกเรานี่แหละครับนะแพ็คใส่กล่องขายครับ ขายให้ใครครับก็ขายให้กับบริษัทหรือธุรกิจที่เขาต้องการจะใช้ฐานข้อมูลเหล่านี้นะครับนะฮะบริษัทที่เขาอยากจะส่งข้อมูลนะครับส่งข้อความส่งประกาศส่งโฆษณาให้กับคนนะครับครั้งละมากๆอย่างเงี้ยครับนะฮะเขาก็จะใช้บริการหนึ่งของ ไลน์ ที่ชื่อว่า ไลน์ Ad ครับ ไอ้บริการ ไลน์ Ad นี่แหละครับก็คือเขาพิมพ์อยากจะส่งอะไรพิมพ์ครั้งเดียวกดปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับมันสามารถจะส่งโฆษณาหรือส่งข้อความไปให้กับคนจำนวนมากครั้งละหมื่นคนแสนคนล้านคนเลยครับแน่นอน ไลน์ เขาก็เก็บค่าบริการครับจากการใช้บริการ ไลน์ Ad นะครับจากบริษัทต่างๆเหล่านั้นนะครับที่อยากจะใช้ ไลน์ Ad ในการทำธุรกิจครับนะซึ่ง ไลน์ ก็จะมีแพ็กเกจนะครับนะไม่ว่าจะเป็น Basic แพ็กเกจ Pro แพ็กเกจ Pro Plus นะครับก็เก็บเลยครับสี่สิบเหรียญแปดสิบเหรียญหรือร้อยเหรียญนะครับ โอ้โหเดือนหนึ่งนะครับเป็นพันสองพันหรือเดือนละเป็น แปดพัน นะครับขึ้นอยู่กับว่า บริษัทไหนนะครับอยากจะส่งข้อมูลครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับจะให้มานั่งพิมพ์ส่งทีละคนทีละคนเนี่ยมันไม่คุ้มครับเขาส่งทีเดียวส่งถึงคนทีนึงเป็นหมื่นเป็นแสนคนเลยครับเพราะฉะนั้นครับบริษัทเหล่านั้นก็ยินดีจะจ่ายเงินให้กับไลน์ครับไลน์ออกมาประกาศ เห็นไหมครับว่าไลน์นะครับมีกำไรผลประกอบการนะครับปีหนึ่งเป็นหลายหมื่นล้านครับและเมื่อไลน์มีฐานข้อมูลใหญ่ๆแล้วไลน์ก็สามารถที่เอาไปทำอะไรครับโอ้ต่อยอดได้หลายอย่างเลยนะครับมีลูกค้าในมือแล้วนะครับ ไลน์ ที วี นะครับ ไลน์ Pay นะครับหรือแม้แต่ ไลน์ แมน ส่งของเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือตัวอย่างของธุรกิจที่เขาสร้างประโยชน์สร้างผลกำไรจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่แล้วพวกเราล่ะครับ และคนธรรมดาครับเราจะไปนั่งสร้างเครื่องมือแบบนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับ Top Up to Rich เราได้สร้างเทคโนโลยี ไอ ที เอส ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับนะฮะแต่สิ่งที่ Top Up to Rich คิดนะครับอาจจะแตกต่างจากธุรกิจอื่นๆเราคิดว่าเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะครับทำยังไงครับที่จะให้ทุกๆคนได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของทุกๆคนได้มีโอกาสได้ใช้ ไอ ที เอส หรือเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นเนี่ยในการสร้างประโยชน์สร้างความร่ำรวยครับเราจึงเอา ไอ ที เอส นะครับนะครับเอามาทำการตลาด ซึ่งแตกต่างจากการตลาดนะครับของบริษัทอื่นๆทั่วไปครับนะซึ่งการตลาดที่ มีประสิทธิภาพ การตลาดที่จะสามารถเปิดโอกาสให้ผู้คนได้เป็นเจ้าของ การตลาดที่สามารถที่จะแบ่งปันความร่ำรวยให้กับผู้คนจำนวนมากนั้นนะครับ ก็คือการตลาดที่เรียกว่าการตลาดแบบเครือข่ายครับ นะฮะการตลาดแบบเครือข่ายเป็นการตลาดแบบเดียวเลยครับ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของในเทคโนโลยี แต่สำหรับในประเทศไทยครับ บริษัทที่จะทำการตลาดในรูปแบบของการตลาดเครือข่ายนั้นนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องได้รับอนุญาตครับ จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบนั่นเองครับ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะครับสำหรับในประเทศไทย บริษัทไหนถ้าไม่ได้รับใบอนุญาตขายตรงจากสคบแล้วมาทำการตลาดในรูปแบบของเครือข่ายนะครับ ก็จะเข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับ ที่เรียกว่าธุรกิจแชร์ลูกโซ่ไงครับที่ถูกจับกันนะครับมากมายนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญครับ Top Up to Rich ครับเราได้รับใบอนุญาตขายตรงเมื่อวันที่ สิบ มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ และก็ในใบอนุญาตขายตรงของ Top Up to Rich ครับระบุชัดเจนว่าสินค้าของเราก็คือซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ครับ ซึ่งเราเป็นบริษัทเดียวเลยนะครับ ที่ได้รับใบอนุญาตขายตรง และมีสินค้าเป็นเทคโนโลยีครับ เพราะฉะนั้นครับขอให้ทุกท่านนะครับมั่นใจได้ครับว่าวันนี้ท่านได้เข้ามารู้จักนะครับและเข้ามาร่วมธุรกิจที่ดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตามที่สคบเขาเป็นผู้กำหนดอย่างแน่นอนครับ